สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ นั่นก็คือ <laughs> นั่นก็คือหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ บางๆแบบนี้เลย หรือว่าจะหั่นเล็กใหญ่ก็ได้ค่ะตามชอบ มีกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆนิดนึงนะคะ ใช้เป็นกลีบใหญ่หรือว่ากลีบเล็กก็ได้ ถ้าเป็นกระเทียมไทยเขาก็จะมีกลิ่นที่หอมมากกว่าเนาะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มี เรามีกระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ แล้วก็ใช้เท่าที่เรามีเลย พริกไทยค่ะ เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็โขลกนิดนึงค่ะ แบบนี้พริกไทยเม็ดก็จะให้ความหอมที่มากกว่าพริกไทยป่นนะคะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้พริกไทยป่นก็ได้ค่ะ ตามชอบตามที่หาได้เลย เดี๋ยวเราทำไปคุยไปดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา อันนี้กระเทียมแล้วก็พริกไทยหมูเนาะ หมูใช้ประมาณสองขีดค่ะ แล้วก็กระเทียมประมาณ สามสี่ กลีบ พริกไทยประมาณสิบกว่าเม็ดเนี่ยค่ะ หรือว่าใครชอบจัดจ้านแค่ไหนก็ ลองกะกะดูเนาะ ตามชอบได้เลย ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณสักปลายช้อนชาค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พอ สองช้อนโต๊ะก็คือความเค็มเราได้แล้ว น้ำปรุงน้ำปลาน้ำตาลเราไม่ได้ใส่นะคะ อ่า อันนี้วัน อันนี้เราไม่ได้ใส่เป็นซอสหอยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวซอสหอยเนี่ยจะทำให้ อ่า หมูของเราเนี่ยไหม้แล้วก็สีไม่สวยนะคะ วันนี้เราอยากให้สีสวยนิดนึงค่ะ เราก็เลยใส่เป็นซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสแทนนะคะ เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยผงปรุงรสนะคะ นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เอาพอได้กลิ่นเนาะ ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลย อ่ะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็หมักทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง หรือว่าจะให้ดีก็หลายๆชั่วโมงเลยค่ะ ยิ่งนานยิ่งเข้าเนื้อนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็ได้เนาะ ทำกินเองเน้นง่าย สะดวกรวดเร็วนะคะ โอเค เราก็จะใส่แป้งนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบใส่ลงไปนิดนึง ก็ ก็ไม่นิดนะ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ ใส่เพื่อให้ อ่า เครื่องปรุงมันจับตัวกันเนาะ แล้วก็เวลาทอดหมูเนี่ยเขา อ่า กรอบๆสวยๆค่ะ สีสวยๆ สีเหลืองทองอะไรประมาณนั้นค่ะ ใช้มือเลยแล้วกันค่ะ อันนี้ล้างมือแล้วนะ ล้างมือแล้วก็ขยำเลย ใช้ช้อนไม่สะดวกเลยค่ะ ไม่ทันใจ อ่า ก็ขยำนวดให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เราคลุกเสร็จแล้วเราก็พักไว้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็เหมือนที่บอกค่ะ ทอดเลย เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ก็ใส่น้ำมันนะคะ ใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ ในการทอด ปึ๊บ ก็รอให้ร้อนนิดหนึ่ง พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลย ก็บี้ๆเขานิดนึงนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทอดให้สุกเหลืองกรอบนะคะ ตามต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ หมูเราก็กรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ นี่ นี่สีสวยไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดจนหมดเลยนะคะ ก็อันนี้พักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนที่จัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราทอดเสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานแบบนี้เห็นไหมคะว่าหมูเราสีสวยมาก แล้วก็กรอบกำลังดีเลย นี่ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวของเรา นี่ เป็นไงล่ะคะ จะมีอะไรสุดยอดไปกว่าข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ เนี่ยค่ะ ในแบบของครัวพิพิไลค่ะ ง่ายๆนะคะ หมูทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ สูตรการนึ่งข้าวเหนียวก็มีนะคะ สามารถเซิร์ชไปดู สูตรการนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มทั้งวันได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหมูทอดกระเทียมแบบกรอบนะคะ ก็คือทานเนี่ยเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ยากด้วยเนาะ อันนี้วันนี้เราไม่ได้หมักนานเลยนะคะ ก็คือหมักเสร็จแล้วก็เอาลงทอดเลยค่ะ เนื่องจากเวลาจำกัดเนาะ ก็เลยไม่ได้หมักนานนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ลองไปทำทานดูแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม นี่ค่ะ วิธีการกินข้าวเหนียว ก่อนไปขอชิมก่อน นี่ อย่างนี้ค่ะ จิ้มจิ้มแล้วก็กินเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะ